พี่พี่ครับ พี่พี่ครับปั๊มจะพาไปดูไก่ครับ
ครับ มันฟักแล้วเหรอ
ครับ
แม่สูได้ยินอันพ่อบ้านว่าไก่ฟักแล้วแต่ว่าได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียวเพราะว่าตัวผู้หลายโพดมันขึ้นมากวนตัวแม่ แล้วมันก็เหยียบลูกมันค่ะนั่นตายเลยค่ะเนี่ยมีมีมีโตอยู่ด้วยนะคะนี่นี่ค่ะ แต่ว่าตัวผู้ขึ้นมากวน ก็เลยพากันเหยียบลูกตายเลย เดี๋ยวแม่สูเปิดเบิ่งก่อนว่าเหลือเหลือจะได้ลูกบ่พ่อบ้านว่าได้ตัวเดียว
แล้วอีกแล้วอีก
โอ้นั่นค่ะ ข้างในตายค่ะนี่
แล้วอีกหนึ่งฟอง
เหรอในลูก นี่ค่ะ ได้ลูกตัวหนึ่งดำดีคือหยังนี่ค่ะนี่ ไก่ดำค่ะ ไก่ดำพ่อบ้านเบิ่งไก่น้อยออกมาเล่นโอ้ยเสียดายค่ะค่ะพี่น้อง จังไดจังอันเหยียบลูกตายไหมค่ะพ่อบ้านว่าตัวผู้มากวนแม่สูว่าเสียดายคักเนาะพี่น้อง รุ่นไปรุ่นมาได้ตัวเดียวจ้อยค่ะ แม่ก็ห่วงลูกอยู่แต่แฮงบ่หายเด้ค่ะค่ะ ขากระดำดีอยู่ค่ะนี่แม่สุไปหาน้ำมาไว้ให้เพิ่นกินก่อนค่ะไก่น้อยพ่อบ้านคือสิบ่ทันให้เพิ่นลงไปหรอกค่ะ ให้เพิ่นอยู่เทิงนี้ล่ะค่ะ แม่สุไปหาน้ำมาให้ไก่ก่อนค่ะ นี่ค่ะ แม่สุเอาน้ำมาให้ไก่แล้วค่ะ เอามาให้แต่หัวอาหารมื้ออื่นเช้าพ่อบ้านจะเอามาใส่ค่ะนี่ เอามาใส่ไว้ให้เพิ่นแล้วค่ะ ลูกก็สิ แม่ก็สิพาลูกหากินน้ำเป็นอยู่ดอกแม่แม่สุว่าแต่เก่าเพิ่นก็พาลูกเพิ่นไปต่อกินน้ำเดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นก็สิเอาอันอาหารมาให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็สิซื้อหัวอาหารไก่น้อยมาให้เพิ่นอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่สุสิอั่นพามาเบิ่งอีกมื้อหลังเด้อค่ะว่าไก่ลุ้นไปนำกันเด้อค่ะว่าได้ตัวหนึ่งแล้วสิรอดยังไปฮอดมุมบ่จนใหญ่บ่ค่ะ ถ้าเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะ แม่สิจะถ่ายความคืบหน้าให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะ แต่ว่าลุ้นได้แล้วได้ตัวเดียวค่ะพี่น้อง ลุ้นซอยแม่สูเลี้ยงซอยแม่สูเด้อค่ะ นี่เหลือตัวเดียวมุดเข้าไปแล้วค่ะ แม่บ่หายเด้อค่ะ แม่ตัวนี้เลี้ยงลูกดีโอ้ยเสียดายเนาะค่ะ พี่น้อง ได้ตัวเดียวจ้อยค่ะ ไก่ดำแม่สูจักสิย่างบ่ย่างเด้อบันทมาลุ้นซอยกันเด้อค่ะ พี่น้อง ให้เพิ่นให้เพิ่นอั่นนอนต่อกันค่ะ เพิ่นเข้าไปนอนแล้วห่มห่มลูกไว้แล้ว เพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วนะคะ ป่าทางนี้พ่อบ้านเพิ่นยังบ่ทันนั่น บ่ทันเข้ามาทำความสะอาด นี่ค่ะ ไก่ดำพวกเนี้ย ตัวผู้หลายโพด เบิ่งหมาก็มุดเข้าไปทั่วเด้นะคะ หมาพี่เบกมุดไปทั่วทีปทั่วแดน เพิ่นหาไปกินหญ้า มาเหี่ยวพร้อมกัน ขาก็เจ็บแฮ่งหมุนเข้าไปทั่วทีปทั่วแดนเด้นั่นค่ะพี่แบก อืม นี่ค่ะ สงสัยโน่นนั่นนี่เลยค่ะ เบิ่งพี่บ่าวได้หยังมากินเบิ่งค่ะพี่น้อง อืม บ่าวพี่บ่าวได้หยังมากินน่ะ พี่บ่าวได้ปลาท่องโกมากินค่ะ นี่ มันแข็งแล้วบัดนี้พ่อบ้านก็เลยเอามาเทไว้ให้ไก่ พี่บ่าวมากินจ้อยค่ะปลาท่องโก นอนกินอย่างสำบายใจเลยค่ะพุ่นน่ะ โอ้ยพี่บ่าว กินฮอดปลาท่องโกเนาะเธอนี่ พุ่นน่ะ เฮาว่าให้เครียดอย่างนี้จ้อย นี่ค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งอั่น เบิ่งพี่แบกเบิ่งไก่เด้อค่ะพี่น้อง พี่แบกก็ยังเจ็บขาอยู่เด้ค่ะนี่ แต่ว่าอันดีอย่างหนึ่งเพิ่นอยู่นำกันเพิ่นบ่กัดไก่เด้ค่ะพี่แบกนี่ อยู่นำกัน ไก่ก็บ่ อันก็ก็เห็นเพิ่นก็แล่นหนีอยู่ค่ะ อันนี้คอกไก่พ่อบ้านค่ะนี่ ไก่ตัวผู้มีอั่น สี่ตัวค่ะ ตัวแม่มีสามตัวค่ะ ไก่ตัวผู้หายไปไสน้อตัวหนึ่งค่ะ อ๋อเห็นแล้วค่ะ ขึ้นไปหมดแล้ว ไก่ตัวผู้มี มีสี่ตัวค่ะ ตัวแม่มีสามตัว ตัวหนึ่งฟัก โอ้ยเสียดายค่ะพี่น้อง ได้ลูกแค่ตัวเดียวแม่สูละเสียดายแฮงเด้แม่สูละลุ้นอยู่ว่าสิได้อัน จักห้าตัวที่ไหนได้ได้ตัวเดียวแม่ค่ะพี่น้อง นั่นค่ะ อันนั้นต้นนั้น ต้นบักเขียบแม่สุใบดกดก ต้นบักเขียบ ต้นบักมี่ค่ะ ต้นบักม่วง บักมี่ได้อยู่ค่ะปีนี้ แต่ว่ามันแม่สุกินไปแล้ว ปีนี้เป็นปีแรกที่เพิ่นออกหน่วยค่ะ ได้อยู่สามหน่วยนี่ค่ะ หน่วยใหญ่อยู่ค่ะ อันแต่ว่าบักม่วงนี่ติค่ะพี่น้อง บักเขียบ ได้กินหน่วยอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ดกคักค่ะ ใบมันหลายมันมัน มันนั่นเกิดใกล้กันโพดหื้อใดบุแม่สุว่า แต่บักม่วงนี่หมดต้นได้กินอยู่สี่หน่วยค่ะ มันนั่นมันคุ้มกันแม่สุว่า นี่ค่ะ มันคุ้มกันคักโพดแม่สูว่า มันเลยบ่เป็นหน่วยรึจั่งใด
แม่ไอ้บ่าวออกไปนู่นฟุตบอล
รึมันตั้งบ่มีหน่วย ต้องตัดถิ้มปลูกใหม่รึจั่งใดล่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คอกไก่ เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ นี่คอกไก่เฮ็ดแบบง่ายๆ
แม่ดูปากไอ้บ่าว
ครับ ไอ้บ่าว มันหวง นี่กับพี่แบ๊กกับพี่บ่าว ไปเล่นในป่า บ่าวมา พี่บ่าว เบิ่งพี่แบ๊กพี่บ่าวนำเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง ฝากพี่แบ๊กพี่บ่าวนำเด้อค่ะ อันนี้ไก่ เลี้ยงไก่ไก่จะมีแต่ตัวอ้วนๆเนี่ยค่ะพี่น้อง คนถ่ายรูปมายืนเบิ่งคนเซยเด้อค่ะ ไก่นี่ก็ได้ เพิ่นสิขึ้นไปนอนแล้ว ตัวผู้หลายอยู่แต่ก็บ่ตีกันเด้ค่ะ อยู่นำกันเมาะๆแมะๆดีดีไก่ก็ได้ ตัวแม่มีสามตัว ก็กวนตัวแม่อยู่ค่ะไก่ อืม มันมีสุถ่ายถ่ายไก่หลายก็ย้านเพิ่นกระเติกเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันขึ้นไปนอน สามตัวนอนนำสี่ สี่ตัวนอนนำกันอยู่ดีอยู่ค่ะ บ่บ่บ่ตีกันเด้ค่ะนี่ ปล่อยใส่นำกันก็ได้ รู้อยู่ค่ะไก่ดำ